เวฟสารินเผยอาการล่าสุดหลังได้เข้าเยี่ยม เอส กันตพงศ์ เรียกว่าผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับพระเอกหนุ่ม เอส กันตพงศ์ โดยได้เข้าผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติโดยมีทางด้านภรรยา คิตตี้คริสติน่า ที่คอยอัปเดตอาการสามีให้ทราบอยู่เรื่อยๆ ล่าสุด เวฟสาริน โพสต์ภาพไปเยี่ยม เอส กันตพงศ์พร้อมกับได้โพสต์อวยพรวันเกิดซึ่งเวฟ ก็ดีใจที่เห็น เอส กันตพงศ์นั้นดูแข็งแรงขึ้นด้วย ตามแคปชั่นที่ได้เขียนไว้ว่า วันนี้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมน้องชาย เห็นเอสแข็งแรงขึ้นพี่ก็ดีใจด้วยนะครับ แข็งแรงมากๆ หายไวๆนะครับ ทุกคนรอเอสอยู่นะ สุขสันต์วันเกิดนะครับ ปลอ พูดไม่หยุดเลย ห้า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  ขอบคุณคุณปอยผู้จัดการที่น่ารักด้วยนะจ๊ะที่คอยส่งข่าวตลอดเวลา